สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะมะนาจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาย้ายกระถางต้นนี้กันดีกว่านะคะ ต้นนี้ก็คือต้นรวยล้นฟ้านะคะ เป็นต้นรวยล้นฟ้าด่างนะคะ แล้วก็กระถางนี้เป็นกระถางเล็กที่มะนารับน้องเขามาได้ประมาณ1สัปดาห์ละ แต่ว่ายังไม่ได้ย้ายกระถางเขานะคะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆย้ายกระถางเนี่ย แต่เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยเขาจะมีความด่างประมาณนี้ค่ะ ด่างไม่เยอะ แต่ก็ด่างแหละ เขาจะติดเขียวมา2ใบ อันนี้เขียว อันนี้ก็เขียว แล้วก็ ใบนี้ก็จะมีความด่างแบบด่างเบาๆ กระถางนี้นะคะ กระถางเล็กๆรับมาก็หลายร้อยอยู่นะ สำหรับกระถางนี้ เวลาเรารับเขามาแล้ว เราก็ต้องเลี้ยงดูเขาอย่างดี แล้วก็เดี๋ยวมะนาจะดูด้วยว่าเขาจะเติบโตอยู่กับเราเนี่ยได้สวยงามแค่ไหนนะ วันนี้ก็เลยจะมาชวนเพื่อนๆนะคะ ย้ายน้องกระถางรวยล้นฟ้ากันนะคะ ว่าเราควรจะย้ายกระถางแล้วเราควรจะใช้วัสดุปลูกอะไรนะคะ ตามชมกันในคลิปนี้เลยนะ วัสดุปลูกที่มะนาใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นดินผสมใบก้ามปูนะคะ แล้วก็ขุยมะพร้าว แล้วก็มีส่วนของพีทมอสประมาณ1ต่อ1นะคะ ก็คืออย่างละ1ส่วนนะ แล้วมะนาก็ใส่ออสโมโคสลงไปใน ปุ๋ย เป็นปุ๋ยที่อยู่ในวัสดุปลูกด้วยนะคะ อันนี้มะนาผสมวัสดุปลูกไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จากนั้นนะคะเราก็เตรียมมะนาจะใช้เป็นแก้วน้ำนะคะ แก้วพลาสติกเนี่ยแหละ แล้วก็ แต่มะนาใช้เป็นไซส์นี้ แล้วเราก็เจาะรูที่ด้านก้นกระถางไว้ ก้นแก้วไว้นะ แล้วก็เราก็จะมาลงมือปลูกกันเลย เอาวัสดุปลูกนะคะ ใส่ลงไป แล้วก็กระถางนี้เป็นกระถาง ที่เราจะเปลี่ยนนะ เราก็เอาเขาออกจากกระถาง บีบกระถางเบาๆนะคะ ให้เขา นี่เพื่อนๆดูเขามีรากอยู่ที่ตรงก้นกระถางแล้วด้วย รากงอกออกมาแล้วนะ วัสดุปลูกที่เขาใช้นะคะ ก็น่าจะเป็นมีทรายนะ เท่าที่มะนาเห็นนะ นี่ วัสดุปลูกเดิมที่เขาใช้นะคะ เป็นทราย ผสมกับ ดินนะ แล้วก็ขุยมะพร้าวค่ะ แล้วก็มีปุ๋ยออสโมโคสด้วย แต่ว่าของมะนาววันนี้มะนาวไม่ได้ผสมทรายนะ มะนาวใช้เป็นพีทมอสนะคะ ขุยมะพร้าว แล้วก็ดินผสมใบก้ามปู รื้อเขาออกประมาณนี้พอ แล้วก็ใส่เขาไปในกระถางใหม่เลย กดให้รากเขาอยู่ในวัสดุปลูกนะคะ แล้วก็ อันนี้เป็นของเดิมเขาเนาะ แล้วเราก็เติม แล้วเราก็กด มันน่าจะเลี้ยงแบบโชว์หัวเขานะ แบบนี้ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูวันที่เขาเติบโตนะคะ ว่าเขาจะเติบโตได้สวยงามแค่ไหนนะ นี่ มันอาจจะโชว์แบบนี้นะคะ โชว์ตัวหัวเขาแบบนี้นะ ข้อดีของการใช้ ภาชนะที่เป็น พลาสติกใสนะคะ ก็คือว่าเวลาที่เขารากเขาเดินนะคะ เราก็จะเห็นความรากเขาอะว่าเขาเติบโตได้ดีหรือเปล่า หรือว่าเขามีเชื้อราอยู่ในวัสดุปลูกหรือเปล่า อันนี้เราก็จะสังเกตได้ง่ายๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคนึงที่มนาจะใช้ปลูกต้นไม้ที่บ้านนะ ส่วนใหญ่มนาจะใช้เป็นวัสดุปลูก แล้วก็ใช้ภาชนะปลูกเป็นแบบนี้ และที่สำคัญประหยัดด้วย แก้วน้ำประหยัดกับกว่ากระถางอีก คือราคาเขาถูกกว่าค่ะ เนี่ยเราก็เติม วัสดุปลูก ให้เต็ม แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วสำหรับการย้ายกระถางต้น รวยล้นฟ้าด่างนะ อันนี้ด่างนะ ด่างน้อยแต่ก็ด่างนะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการขยายย้ายกระถางต้นรวยล้นฟ้ากระถางนี้ของมะนานะ แล้วก็เดี๋ยวมะนาก็จะสเปรย์น้ำเขานิดนึง ทำความสะอาด ช่วงนี้อากาศชื้นค่ะ เพราะว่าฝนตกเกือบทุกวันนะ เราก็ คอยหมั่นสังเกตนิดนึง เพราะว่าชอบจะมีแบบว่า น้องๆหนอนน้องๆแบบหอยทากอะไรอย่างเงี้ย มาอยู่ในดิน มาอยู่ในวัสดุปลูกของเรานะ อันนี้มะนาก็สเปรย์น้ำประมาณนึงนะคะ เพื่อที่จะ ทำความสะอาดด้วย แล้วก็ให้เขาได้รับความชุ่มชื้นด้วย แค่นี้มะนาวก็ว่าเพียงพอแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะเอาไปวางไว้เนี่ยค่ะ ที่ชั้นเนี่ยแหละ ที่ชั้นด้านหลังเนี่ยแหละ แล้วก็เพราะตรงนี้เขาจะโดนแสงแดดช่วงเช้านะ แล้วก็เป็นแสงแดดอ่อนๆนะคะ ก็น่าจะเจริญเติบโตได้ดีนะคะสำหรับต้นรวยล้นฟ้าด่างต้นนี้นะ แล้วก็ถ้าวันหนึ่งที่เขาเติบโตดีแล้วเดี๋ยวมะนาวจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆชมอีกทีนึงนะคะ ว่ากระถางนี้สวยงามแค่ไหนนะคะสำหรับเจ้ารวยล้นฟ้าด่าง วันนี้ก็อยู่ในช่วงต้นเดือนกันยายนนะ อย่างน้อยแล้วเนี่ยอีกสักประมาณเดือนหนึ่งนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นนี้เขาจะสวยงามได้ขนาดไหน เดี๋ยวยังไงฝากเพื่อนนะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มะนาวด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปหน้ามะนาวจะชวนเพื่อนๆนะคะ มาขยายพันธุ์แล้วก็มา รู้จักต้นอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้มะนาวไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ